สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกันยายนไปหาตุลาแน่นอนว่าเป็นช่วงปลายปีงบประมาณนะครับ หลายคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการ ก็ต้องนึงแหละนะครับ สรุปโครงการต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนจากสวทชนะครับ แล้วก็ ทำแผนการใช้เงินบำรุง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าจะเอา งบประมาณที่มีเหล่านั้นไปใช้ในโครงการอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องมือแพทย์ วัสดุสำนักงานต่างๆ ใช่ไหมครับ ตอนนี้ต้องมีการทำแผนรายปี รวมถึง รพสตที่มีการถ่ายโอนมาอยู่กับอบจเนี่ย สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของแผนการซื้อยานะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เพื่อนๆทราบไหมครับ รพสตที่ถ่ายโอนมาอบจเนี่ยจะต้องซื้อยาเองนะครับ ไม่ได้รับการสนับสนุนหรือว่าการนำส่งยาจากทางโรงพยาบาลชุมชนเหมือนกับรพสตที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ นั่นคือ ในช่วงของเดือนกันยามหาตุลา และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนทำคลินิกก็คือนะครับในช่วงกันยาเนี้ยเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ เราจะต้อง ยื่นภาษีกลางปีสำหรับคนที่ ทำคลินิกนะครับ เป็นวิชาชีพอิสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลนะครับ ทันตแพทย์ ร้านขายยา รวมถึงพวกพวกที่เป็นทนายความนะครับ พวกนี้ที่เป็นอาชีพอิสระมาเปิดคลินิก หรือว่ามาทำกิจการเป็นของตัวเองเนี่ย เราจะต้องยื่นภาษีกลางปี และไม่ยื่นไม่ได้นะครับ จะได้เสียหรือไม่ได้เสีย ได้ได้จ่ายหรือไม่ได้จ่ายภาษี เราจะต้องยื่น นะครับ เพื่อให้ สรรพากรเนี่ยตรวจสอบนะครับ ถ้าเราไม่ยื่นรับรับรองว่าได้จ่ายค่าปรับแน่ๆนะครับ โอเค นั่นคือในเรื่องของอการยื่นภาษี เรื่องที่สามก็คือนะครับในช่วงกันยาเนี่ยหลายๆแห่งไม่ว่าจะเป็น จังหวัดต่างๆเนี่ยก็จะเป็น ช่วงที่เราจะต่ออายุใบอนุญาตนะครับ ก็จะมี เอกสารที่เราได้รับจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดต่างๆนะครับ ที่ส่งไปที่คลินิกของเราโดยตรง และก็อีกส่วนหนึ่งก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลชุมชนนะครับ ให้ฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคหรือฝ่ายเภสัชกรเนี่ยได้ออกมาประเมินคลินิกของเรานะครับ ในเรื่องของการประเมินก็ง่ายๆครับ เราก็เช็คตาม checklist ที่เขาให้มานะครับ เรา มีอะไรเราขาดเหลืออะไรนะครับ เรื่องของยา เรื่องของการกำจัดขยะติดเชื้อนะครับ รวมถึงสถานที่ของคลินิกเราเนี่ยตรงไหนที่ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ แต่ถามว่าพอพอเขาออกมาประเมินเนี่ยถ้ามีเรื่องไหนที่จะต้องแก้ไข แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพ เรื่องของการปรับปรุงในส่วนที่เป็นข้อคอมเมนต์มานะครับ ก็ส่งเรื่องกลับไปนะครับ ไม่ยากครับในเรื่องของการต่ออายุใบอนุญาตสามารถทำได้นะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่เริ่มทำแล้วใน ช่วงกันยาตุลาของทุกปีตอนนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องสุดท้ายที่จะเล่าในคลิปนี้นะครับขอใช้เวลาไม่นานนะครับ คือเรื่องของคนที่กำลังลังเลว่า จะเข้าร่วมกับสปสช.หรือเปล่าหรือว่าเปิดคลินิกไม่เข้าร่วมกับสปสช.นะครับ ถ้าคำถามนี้นะครับให้ผมเป็นคนตอบนะครับสำหรับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งพี่พยาบาลที่กำลังจะเกษียณนะครับถามว่าแนะนำให้เข้าร่วมไหม ผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าคนที่ จะเปิดคลินิกในช่วงนี้อยากให้เข้าร่วมครับ อลองคำนวณ องค์ประกอบต่างๆเรื่องของรายได้เรื่องของ คนไข้เรื่องของการให้บริการเนี่ย คนที่เข้าร่วมกับสปสช.เนี่ยผมว่ามัน เป็นตัวการันตีว่าเรา มีรายได้แน่นอนอยู่แล้วครับอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนแต่ ก่อนที่คนเขาเปิดในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่า ยังไงผมว่าได้อยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเจ็ดสิบบาทนะครับขอแค่เปิดแล้วฟังความคิดเห็น ท้ายที่สุดนะครับถ้าถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าผมเป็นเป็นสปสช.นะผมก็ ก็ต้องคำนวณอยู่แล้วแหละว่ารับฟังแล้วแหละว่าตัวเจ็ดสิบบาทเนี่ยยังไงมันก็ ไม่คุ้มอยู่แล้วสถานพยาบาลเขาเขาคงอยู่ไม่ได้แล้วก็จะมีสถานพยาบาลหลายแห่งเลยที่ยกเลิกสัญญานะครับซึ่งผมมองว่ามันก็จะเป็น ตัวที่ เป็นตัวชี้วัดแล้วแหละว่าการจะตัดสินใจที่เจ็ดสิบบาทน่ะ มันคุ้มหรือไม่คุ้มแล้วโครงการนี้จะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเข้าร่วมนะครับดังนั้นนะฮะตามคำแนะนำของผมถ้าถามว่าเข้าร่วมดีไหมผมยังยืนยันว่าเข้าร่วมเถอะนะครับสำหรับน้องๆที่เพิ่ง เปิดคลินิกใหม่ยังไม่ได้มีประสบการณ์ยังไม่ได้ เป็นคนที่ทำคลินิกมาตั้งแต่ นานและเหมือนผมแบบนี้นะครับถ้าคนที่ขอเปิดใหม่หันมาทำเรื่องคลินิกเนี่ยเข้าร่วมเถอะครับยังไงมันก็ไม่ขาดทุนหรอกนะครับเราเขาเน้นเจ็ดเขาถ้าถ้าสมมติว่านะถ้าเจ็ดสิบบาทจริงเนี่ยมันก็เรื่องของการตรวจรักษาโรคเบื้องต้นนะครับเราทำหัตถการทั้งเรื่องของล้างแผล อ่าแล้วก็หัตถการเกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยยังไงผมก็ว่ามันอยู่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็จะเป็นที่พึ่งให้กับคนในชุมชน ของเราด้วยที่เราเปิดคลินิกนะครับโอเคนะครับคลิปนี้วางไว้เท่านี้ครับ สรุปให้นะครับวันนี้เล่าอยู่ที่สามเรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการต่อภาษีนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ไป ต่อเออไม่ใช่ต่อภาษีนะครับเรื่องของการชำระภาษีนะครับภาษีกลางปีนะครับอย่าลืมนะครับภาษีกลางปีเป็นสิ่งสำคัญนะครับจะได้จ่ายหรือไม่ได้จ่ายเรายื่นไว้ก่อนนะครับไม่งั้นจะโดนค่าปรับแน่ๆเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการ ต่ออายุใบอนุญาตจะมีคณะกรรมการนะครับไปตรวจประเมินคลินิกของเพื่อนๆเพื่อนๆก็ทำตาม checklist ไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีปัญหาอะไรถ้าเรา checklist แล้วก็ทำตามอย่างถูกต้องยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนะครับและเรื่องสุดท้ายนะฮะเรื่องของคำแนะนำของผมสำหรับคนที่จะเปิดคลินิกใหม่ว่าเข้าร่วมกับสปสช.ดีไหมนะครับถ้าคำแนะนำของผมคนที่ยังไม่มีประสบการณ์เป็น น้องๆใหม่ๆเลยหรือว่าพี่ๆที่ไม่ได้เคยทำคลินิกมาเลยเนี่ยผมแนะนำให้เข้าร่วมไว้ก่อนนะครับเข้าร่วมยังไงถึงมัน ไปได้หรือไปไม่ได้มันคุ้มไม่คุ้มเราก็เป็นการเปิดตัวเราให้ให้ชุมชนให้ประชาชนในพื้นที่เขารู้จักซึ่งต่อไปเนี่ยถ้าเราผมใช้คำว่าปีกกล้าขาแข็งหรือว่าเรามีฐานลูกค้าของเราที่มากขึ้นแล้ว ครบกำหนดสัญญาเราก็ ยกเลิกสัญญากับสปสช.ได้นะครับแล้วก็ทำคลินิกโดยที่ไม่เข้าร่วมกับสปสช.ได้นะครับแล้วถ้าเรามีฐานลูกค้าอยู่แล้วไม่ต้องกังวลเลยครับถึงเราไม่ได้เข้าร่วมยังไงคนไข้ก็มาหาเราอยู่ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับอาจจะพูดวกไปวนมาหน่อยผมไม่ได้มีสคริปต์นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ